ชอบชอบลูกอะไรวะ ชอบลูกอะไรถาม
แก ลูโต้ไหม
เหรอ ประหยัดหัวไปลองเนาะ ประหยัดเอาขาใช่ไหมจะมาก ชอบเดียวแล้วไม่เอาหัวไหม เหรอหัวเหมือนกันเหรอ
อยากจะสดดีกว่า อยากจะสดดีกว่า
สวัสดีครับมาชมคู่เอกวันนี้นะครับคู่นี้ชิงอยู่ที่ แปดพัน บาทนะครับ แปดพัน บาทนะครับ เหลี่ยมนี้แจ้งกติกาการแข่งขันนะครับ เสี่ยยาวบางบอนกับป๋าหยัดจุฬาตะกร้อเดี่ยว ป๊อกเดียวนะครับ ถูกตะกร้อครั้งเดียวต้องข้ามนะครับ เสิร์ฟแปรล่างนะครับเสี่ยยาวบางบอนเดี่ยวกับป๋าหยัดจุฬา ชิงรางวัลอยู่ที่ แปดพัน บาทนะครับเกมเดียวนะครับแล้วแต่คนแพ้จะแก้ไม่แก้ ย้ำนะครับกติกาแล้วแต่คนแพ้ จะขอแก้ไม่แก้อยู่ที่คนแพ้ ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ฝากกดติดตามนะครับ ตะกร้อเดียวป๊อกเดียวป๋าหยัดจุฬากับเสี่ยยาวบางบอน ชอบฝั่งไหนเชียร์กันให้สนุกนะครับ ป๊อกเดียว ถูกลูกตะกร้อครั้งเดียวต้องข้ามเสือแปรล่าง ชิงอยู่ แปดพัน บาท เตียาวเตียาวเตียาว เตียาว เดี๋ยวเจอแน่ นะครับ มาชมต่อนะครับเกมยังไม่เริ่มนะครับฝั่งนู้นป๋าหยัดจุฬาค่ายจุฬาเดินสายนะครับป๋าหยัดถือว่าเป็นมวยห้าวนะครับ ปอดใหญ่ปลายแรงนะครับ ไม่มีหมดนะครับแรงแกบอกไว้ก่อนครับ ป๋าหยัดน่าจะเป็นเก้าสูบครับฉายาใหม่ป๋าหยัดเก้าสูบเมื่อคืนเชา เชาแปดสูบใช่ไหมวันนี้ผมให้ป๋าหยัดเก้าสูบ ครับขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับฝากกดติดตามด้วยตะกร้อสาธร เถียงเหนียว มีกรรมการเถียงไม่ได้เพราะว่า กรรมการเป็นคนชี้ขาด ตัดสินยุติธรรมไม่มีโกง ไม่มีลำเอียง ตามที่เห็นตัดสินเห็นออกบอกลงเห็นลงบอกออกเอ้ยไม่ใช่เห็นลงบอกลงเห็นออกบอกออกอ่ะเกมป๋าหยัดจุฬาเป็นฝ่ายเสิร์ฟคู่นี้ แปดพัน บาท
ผู้นั้นเขาเตะเยอะนะผู้นั้นเขาเตะ
อ่าครับศูนย์ต่อศูนย์ครับ
เตะมือหนึ่งอ่ะผู้นั้น
เสิร์ฟมาครับเอาครับเสียยาวบางบอลลูกนี้ป๋าหยัดจุฬาเสียยาวบางบอลเอาครับป๋าหยัดเสียยาวครับป๊อกเดียวครับมาดูเหลี่ยมครับเหลี่ยมนี้ชั้นเชิงอยู่ที่ใครครับโอ้ป๋าหยัดลูกนี้มงออกครับ เอาครับ เอาครับเดี๋ยวผมขยับขากล้องนิดนึงนะครับ โอเค นี่ครับ เอาครับนี่ครับโอเคนะครับประมาณนี้พอ เอาครับศูนย์ต่อศูนย์นะครับเกมสิบสามแต้มนะครับหยอดป๋าหยัดครับเสียยาวเสียยาวบางบอลลูกนี้ครับลงครับ เอาแล้วครับ แปดพัน บาทนะครับชิงรางวัลนะครับแล้วแต่คนแพ้จะขอแก้ไม่แก้นะครับเตะเซตเดียวนะครับกติกาคือเตะเซตเดียว แปดพัน แต่ถ้าคนแพ้ก็จะประกบตังใหม่เตะอีกเอาครับหนึ่งต่อศูนย์ครับเสียยาวบางบอลหยอดครับป๋าหยัดจุฬาตีครับลูกนี้ครับโอ้โหหัวเสียยาวเอาครับยังได้ครับป๋าหยัดคือคือโอ้โหลูกนี้ครับ สุดยอดครับ เอาครับเหลี่ยมนี้แจ้งไว้ก่อนครับสูสีหนีแพ้นะครับ อยู่ที่การออกลูกเสิร์ฟนะครับ ป๊อกเดียวครับศูนย์ต่อหนึ่งครับมาแล้วพลิกหัวเน็ตครับโอ้โหลูกนี้พลิกหัวเน็ตนะครับ เอาครับ เอาครับ มาดูลูกเสิร์ฟป๋าหยัดนะครับตีเสมอเรียบร้อยนะครับหนึ่งต่อหนึ่งนะครับเกมสิบสามครับมาครับเข้าขาซ้ายแทงเขาครับเป็นโอ้ โอ้โหลูกนี้ครับ เอาครับตอนนี้ป๋าหยัดแซงแล้วครับสกอร์ขึ้นนำสองต่อหนึ่งนะครับ ทายกับแต่น้อยอ่า ที อาร์ พี ฝั่งไหนเล่นฝั่งไหน ฝั่งไหนต่อ อ๋อเสียยาว ตีเสียยาวครับเอาครับป๋าหยัดหยอดเสียยาวครับป๋าหยัดครับขายาวครับป๋าหยัดครับไอ้ลุกยังลุกยังลุกแล้วลุกแล้วเอาทันหรือเปล่าปอดใหญ่ปลายแรงครับป๋าหยัดไอ้เสียยาวไอ้ ป๋าหยัดเสียยาว เฮ้ยโอ้ป๋าหยัดป๋าหยัดเป๋ป๋าหยัดเป๋ครับตาลายหรือเปล่าครับป๋าหยัดจุฬา เอาครับมันครับคู่นี้ครับมันครับ แปดพัน บาทข้างใน เอาครับ ถือว่าถูกคู่ ถูกเวลา กับการที่รอคอย วันอาทิตย์กับวันหยุด หนึ่งต่อสองครับเกมสิบสามแต้มไม่มีดิวเอาครับ ลูกนี้ออกครับโอ้โห เอาครับอยู่ที่ความแม่นยำนะครับว่า ใครจะ แม่นยำนะครับเหลี่ยมป๊อกเดียว เอาครับสองต่อสองครับไปแล้วครับป๋าหยัด เสียยาวโอ้ลูกนี้ครับมองไม่ข้ามนะครับ ครับขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ฝากกดติดตามด้วยนะครับท่านที่เข้ามารับชมใหม่
ยังสนบ่พี่แก ยังมีไปยังอีก
สองต่อสองนะครับ ในขานอกยังครับยังคุยกันไม่จบครับขานอกครับ ยังเพราะว่ามันได้เสียนะครับเกมนี้มันมันต้องบอกว่า ราคาเสมอไหนเสมอกันนะครับ ครับสองต่อสองครับ เอาครับโอ้ลูกนี้ครับเสียยาวใช้ความสูงครับ ลูกนี้ส่วนสูงจะได้เปรียบป๋าหยัดนิดๆนะครับเสียยาวบางบอน แต่ว่าพื้นตะกร้อป๋าหยัดจะได้เปรียบเสียยาวแน่นอนแต่ว่าป๊อกเดียวไม่น่าจะเกี่ยวกัน เห็นเสกสรรบอกไม่น่าจะเกี่ยวกันกับคนไม่มีพื้นไม่มีพื้นเอาครับตีตรงนี้ครับได้แค่สวนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ลูกนี้โดดก่อนนะครับ ลูกนี้โดดก่อนนะครับ ชายสุริยาแล้วก็เสียวัดพระรามสอง ตอนนี้ ป๋าหยัดเป็นฝ่ายเสิร์ฟนะครับ สองต่อสองครับป๋าหยัดโยงมาครับเสียยาวตียาวป๋าหยัดครับเอาเสียยาวครับแปร โอ้ลูกนี้ออกครับ ครับสามต่อสองครับหยอดตรงนี้โอ้ไม่ข้าม เอาแล้วครับ ครับสี่ต่อสองครับเสือมา เอาครับ ป๋าหยัดเสียยาวครับ ป๋าหยัด ป๊อกเดียวต้องข้ามครับโอ้โหลูกนี้ป๋าหยัดไม่ข้ามนะครับ คู่นี้เหรอสูสีแต่ว่าป๋าหยัดจะเสิร์ฟดีกว่า แต่ว่าลูกโต้เสียยาวตัดหัวดีกว่าป๋าหยัด เอาครับสองต่อสี่เสิร์ฟไป ป๋าหยัดเอาแทงเขาครับตีโอ้โห สี่ต่อสองนะครับป๋าหยัดเสิร์ฟมาเสียยาวบางบอลครับเอาครับป๋าหยัด โอ้โหลูกนี้ครับโอ้โห เอา ลูกนี้ครับป๋าหยัดครับโอ้โห ลูกนี้ เทเวเทเว เตี้ยเตี้ย ตัวซวยนะครับเทพโยตัวซวยมาอีกแล้ว เสียยาวบางบอลเสิร์ฟ ครับ สองต่อห้าหรือเปล่าครับโอ้ไม่ข้าม บอยบอยบอยหลบหน่อยต้นต้นหลบนิดนึงขอบขอบคุณครับ ครับเสียยาวเอายังนะครับให้กรรมการขานแต้มก่อนนะครับ ป๋าหยัดนำห้าต่อสามหรือเปล่าครับเกมสิบสามแต้ม เอาครับสามต่อห้าครับเสียยาวเสิร์ฟป๋าหยัดครับโอ้ลูกนี้ครับเอาแล้วเอาแล้ว ไล่มาเป็นสี่ต่อห้านะครับเสียยาวบางบอล คู่นี้ชิงอยู่ที่ แปดพัน บาทนะครับ สี่ต่อห้านะครับเอาครับเสียยาวบางบอลหยอดป๋าหยัดจุฬาเสียยาวตี เอาครับ โอ้โหลูกนี้ครับ ชิงจังหวะกันนะครับว่าฝั่งไหนจะ จังหวะดีกว่านะครับการเข้าทำนะครับ อยู่ที่จังหวะนะครับป๊อกเดียว ครับ ห้าต่อสี่มาเข้าขาซ้ายเสียยาวป๋าหยัดตีเหลี่ยมตรงนี้ครับโอ้โห อ่าครับ ครับแปดพันบาทนะครับ เข้าขาซ้ายเสียยาวป๋าหยัดจุฬาเสียยาวบางบอลเอาเฮ้ยอ้าปากมงตรงนี้ครับโอ้โห ลูกนี้ มาเสียยาว
โอ้ยังมันเลยครับคู่นี้ ตอนนี้สกอร์ สกอร์อยู่ที่เจ็ด
บอกแอดมินออกตัวแล้ว
เจ็ดต่ออะไรนะ
เจ็ดต่อห้า
ลูกนี้ลงนะครับลูกนี้ประหยัดเอาลูกนี้ครับ ประหยัดเดียวครับยาบางบอลครับคู่นี้บล็อกเดียวครับอย่างมันครับเหลี่ยมนี้เป็นเหลี่ยมแก้นะครับ อ่าก่อนหน้านี้ที่แล้วประหยัดชนะมานะครับชนะมาหนึ่งแต้มนะครับ
จะ คาใจ
ขาใจนะครับ
วางมวยกัน
อ่า ยาบางบอลจะขอแก้ประหยัดไม่ยอมให้แก้เนื่องจากว่าหมดแรงครับ มาที่นี้สองเซตนะเอาชั่น นะครับแปดพันนะครับจัดไปนะครับ โอ้อย่างมันนะครับคู่นี้ สกอร์
อ๋อห้าห้าต่อแปด
สกอร์อยู่ที่ห้าต่อแปดครับประหยัดนำอยู่ครับ
แอดมินแอดมินชอบไหน
ประหยัดโตมาอย่าโตไป
สองหนึ่งลอง
ประหยัดตีหัวมาอย่าแผลไป ออกไหมลงครับลูกนี้เป็นลูกดีครับโอ้ยเอาแล้วครับตอนนี้ตอนนี้แอดมินหนีไปออกตัวแล้วครับ แอดมินหนีไปออกตัวแล้วครับตอนนี้ อยู่ไม่ได้ครับแอดมินอยู่ไม่ได้แอดมินไก่แจ้อยู่ไม่ได้นะครับหนีไปออกตัวนะครับ วันนี้ผมมาพากแทนนะครับ แอดมินไม่เล่นการพนันนะครับ ค่อนข้างสูสีนะครับคุณนี้ สกอร์อยู่ที่ห้าต่อแปด ดูครับเสิร์ฟไปยาว อย่าโตมาอย่าโตไปประหยัดแปะมาอย่าแปะไปประหยัดหัวมาอย่าแปะไปประหยัดหัวมาอย่าแปะไปประหยัดหัวมาอย่าหัวไปประหยัดแปะมาอย่าหัวไป อย่าประหยัดแปะมาอย่าหัวไปไม่ข้ามนะตรงนี้ประหยัดนี้โอ้โหคู่นี้ถือว่า ถือว่า เอฟ ซี สองฝั่งเลยนะวันนี้ เอฟ ซี สองฝั่งเชียร์กันแน่นสนามเลยนะ โอ้โหอย่างมันนะครับขอบคุณมากครับทั้งสี่สิบท่านนะครับ ดูกันต่อนะครับตัวยาวนะครับ ประหยัดนะครับ สกอร์นี่ขยับ เก้า เท่าไหร่ โอ้โห ลูกทำลูกพลาดนี่ยาว เสียเยอะมากกว่านะครับประหยัดนี่ค่อนข้างพื้นดีนะฮะ ไอ้มินว่าไงไอ้มินแอดมินออกตัวได้ยังครับ
ออกแล้วครับ ออกแล้วเรียบร้อยครับโอเคต่อจาก
แอดมินออกตัวเรียบร้อยแล้วครับ
เสียยาว
โอ้โหอย่างมันแล้ว
เสเวตอ่ะมาชมต่อ เก้าต่อห้านะครับ
เก้าต่อห้านะครับสี่แต้มห่างกัน
มาครับหน้าซ้ายครับโอ้โห
โอ้
ป๋าหยัดเป็นมวยเก่าจริงๆเนาะ
เก๋าจริงๆฮะ
เออ แก
อาทิตย์แล้วแกหมดแรงนะอาทิตย์นี้แกไม่หมดแรงแกเตรียมตัวมานะ
แกเป็นคนที่ปอดใหญ่ปลายแรง เอาครับ โอ้โห สกอร์อะไรเตเวศสิบต่อห้าหรือเก้าต่อห้า
ตอนนี้สกอร์เก้าต่อห้าครับ
เก้าต่อห้าเหรอ
เก้าต่อห้า
เก้าต่อห้าครับเสียยาวต้องต้องงัดลูกเสิร์ฟออกมาถ้าอยากจะชนะ เฮ้ยห้าต่อสิบแล้วขออภัยครับ
สิบแล้วห้าต่อสิบแล้วคนละครึ่ง
สิบแล้วครับสิบแล้วครับ เอาครับห้าต่อสิบครึ่งต่อครึ่งครับเสียยาวป๋าหยัดจุฬาครับเอาครับลูกนี้ครับโอ้โห
ไม่รอด
น่าจะเสร็จเนาะ น่าจะเสร็จป๋าหยัดเพราะว่าป๋าหยัดมีเหลี่ยม
ประหยัดแน่นอนนะประหยัด
มีเหลี่ยมมีลูกเก๋า
ลูกเก๋าลูกพื้นดีกว่านะมากเลย
อ่า เป็นคนที่ปอดใหญ่ปลายแรง อ่าสิบต่อห้าครับเกมสิบสามแต้มนะครับ ทักทายแหลมสาธรพ่อน้องออก้าครับผม อาสรสิทธิ์แล้วก็พม่านะครับเอาครับมาชมต่อห้าต่อสิบอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับเกมสิบสามครับเสียยาวแกถือว่าถนัดในเหลี่ยมป๊อกเดียวแต่วันนี้แกบังเอิญโคจรมาเจอมวยเก๋าอย่างป๋าหยัดจุฬาเฮ้ยเฮ้ยใช้แล้วครับลูกกระทืบ โอ้โหลูกกระทืบลูกเก่งนะครับ
ตามมา ตัวไป
ครับป๋าหยัด วันนี้ต้อง มาแบบมั่นใจนะครับก่อนแข่งแกบอกว่า มั่นใจมากสัมภาษณ์แล้วว่า กินชัวร์ นะครับเพราะว่าแกไม่กลัว
ตอนนี้หุ้น
เสียยาว
ตอนนี้หุ้นหน้าเสียรวมอยู่ที่ประหยัดหมดนะครับประหยัดประหยัดเป็นต่อตอนนี้ราคากระแสหุ้นอยู่ที่ห้าหนึ่ง
ห้าหนึ่งเลยเหรอโอ้ หกต่อสิบไปเตะไปครับเสียยาวโอ้ย
ออกเอาแล้วครับพลิกพลิกเอารู้เรื่อง
เอา ป๋าหยัดโมงออกครับป๊อกเดียว เอาใครต่อเยอะลองไว้นะ
ปลายเกมนะครับปลายเกม
เพราะว่าป๊อกเดียวสามารถหลุดได้นะ เอาครับ มาดูลูกเสิร์ฟเสียยาวบางบอล เจ็ดต่อสิบนะครับขอสามแต้มตีเสมอเอาครับ ฉวยโอกาสทำไว้เรียบร้อย
เอ้ยเอาละครับขยับขึ้นมาสองแต้มครับ
เรียบร้อย โอ้โหเข้าทางเสียยาวพอดีนะครับ
ติดต่อสองแต้มนะครับ อย่างมันครับอย่างมันครับเจ็ดต่อแปด
เอาแล้วครับ สิบต่อแปดต่อสิบขออีกสองแต้มตีเสมอ
แปดต่อสิบ
เทพโยเล่นฝั่งนี้ผมกลัวมันจะแพ้
เจ็บโยเลยอย่างนี้อย่าตัวซวย
เพราะว่าคนซวย ตัวซวยเล่นเสียยาวบางบอลนะครับ
ดูแล้วเครียดมากนะครับ เล่นไปห้าร้อยเล่นไปห้าร้อย
ตัวซวยกลัวซวย
เล่นไปห้าร้อย
ถ้าแพ้ก็แพ้เพราะเทพโยเล่นเสียยาว อ่า
ผม
คนมันซวย
ผมเห็นอยู่เล่นไปห้าร้อยเล่นไปห้าร้อย
คนไม่เคยทำบุญมีแต่ทำบาป
รีบออกตัว เฮ้ยเขาไม่เขาไม่ศาสนาพุทธนับคิด
อ๋ออ๋อ
ไม่ยอม
ทำบุญไม่ได้เหรอ
เขาไม่ยอมสารภาพโบสถ์
อ่าครับ
สารภาพผิดกับโบสถ์
ไปครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาครับ ไปครับ
โตไป
เอาครับเฮ้ยเฮ้ยเป๋ครับเป๋โอ้โหป๋าหยัด
เก๋าเก๋า
โอ้แกเก๋าจริงๆครับป๋าหยัด
ดูที่ต้องให้เครดิตเก๋า
อย่ายาวใช้ความแข็งแรงอย่างเดียวนะครับ เข้าทำนะครับ
สองต่อ
เอาครับสิบต่อแปดนะครับมาครับไปแล้วครับป๋าหยัดทิ่มมาเอาครับป๊อกเดียวครับโอ้โห
อ้ออ้อ
เอาออก เอาครับออก
แล้วเกิดขึ้นได้ครับวันนี้บล็อกเดียวแล้วเกิดขึ้นได้ ปลายเกมแข็งแรงนะครับลูกแข็งแรง
อยู่ที่การออกลูกเสิร์ฟครับแปดต่อสิบ โอ้ลูกนี้ครับ
เอาครับแต้มเดียวครับตอนนี้แต้มเดียว
โอ้แต้มเดียวตีเสมอครับ
เก้าต่อสิบ
เอาครับตอนนี้เสียยาวไล่มาเป็นเก้าต่อสิบนะครับขอแต้มเดียวตีเสมอนะครับ ตอนนี้เสียยาวไล่มาเป็นเก้าต่อสิบนะครับเกมสิบสามแต้มไม่มีดิวนะครับท่านผู้ชม วิรัตสุวัฒน์ศรีสวัสดีนะครับอาจารย์วิรัตบอกว่าเล่นกลางคืนสนามคืนป๋าหยัด ไม่ถนัดเท่าที่สาทรป๋าหยัดแกเล่นกลางคืนไม่ได้สายตาไม่ดี เอาครับ โอ้ลูกนี้ออกครับ ตีเสมอเรียบร้อยครับ โอ้โหตีเสมอเรียบร้อยครับ เฮ้ยโอ้ลูกนี้ เสียยาวกระทืบครับ โอ้ขึ้นตอนนี้ขึ้นแซงนะครับครั้งแรกครับเสียยาวขึ้นแซงด้วยสกอร์สิบเอ็ดต่อสิบนะครับโอ้ต้องบอกว่าป๋าหยัดช็อตไปดื้อๆนะครับ ป๋าหยัดตอนนี้เป็นฝ่ายรับนะครับ โอ้ถ้าเป็นมวยก็ยกห้านะครับมวยไทยนะครับตอนนี้จับต้องบอกว่าจับเชือกนะครับ หลังพิงต้องบอกว่า โอ้หลังพิงเชือกนะครับ ประคองตัวให้รอดยกห้าอย่างเดียวนะครับป๋าหยัด ถ้าเป็นมวยไทยนะครับ ดมยาแล้วครับ โอ้ ป๋าหยัดจุฬา คู่นี้ แปดพัน บาทนะครับชิงเงินรางวัลนะครับเซตเดียวนะครับ เซตเดียวนะครับกติกา โอ้โห
เดี๋ยวเกมสิบสาม ก็เกมสิบสามนะครับ
แล้วก็สิบ
สิบเอ็ดต่อสิบนะครับ
สิบเอ็ดต่อสิบนะครับ นะครับสิบเอ็ดต่อสิบครับเสียยาวไปครับ เอาครับ ตีป๋าหยัดครับ เสียยาวครับ ป๋าหยัดครับ เสียยาวครับ ป๋าหยัดครับตี ป๋าหยัดครับเสียยาวบางบอนโอ้โห ลูกนี้ครับสุดยอดเลยครับ โอ้โหลูกนี้ กลับมาได้นะครับเสียยาวหลังจากเป็นรองป๋าหยัดตลอดนะครับ ต้องบอกว่าเบียดปลายเกมนะครับลูกเดียวเกมนะครับ สิบสอง สิบสองต่อสิบแต้ม แมตช์พอยต์ครั้งแรกนะครับ เอาครับ แมตช์พอยต์ครั้งแรกนะครับเสียยาวบางบอนนะครับ ลูกเดียวเกม สิบสองต่อสิบครับ แปดพัน บาทครับไปตามสายลมแล้วครับโอ้โหลูกนี้ครับ ลูกตกใส่เน็ตนะครับเสียยาว ทำลายจังหวะเสียยาวนะครับก็ยังล็อกได้นะครับป๋าหยัดจุฬา โอ้ป๋าหยัดสู้ทุกราคานะครับผมบอก แผลนี้ป๋าหยัดบอกสู้นะครับ แล้วแต่คนแพ้นะครับถ้าแก้ก็ประกบตังใหม่นะครับแผลนี้แล้วแต่คนแพ้คุยกันแล้ว ต้องประกบตังใหม่อีก เอาครับสิบต่อสิบสองนะครับ มาขาซ้ายโอ้โหยังได้ครับป๋าหยัดครับเอาเสียยาวบางบอลครับป๋าหยัดเสียยาวครับเอาครับ โดน โต้หัวครับเหลี่ยมนี้เอาเข้าขาขาเข้าขาลูกนี้ครับโอ้โหแตกกระเจิงนะครับเสียยาว
เอ็ดต่อสิบสองนะครับ วิ่งยาวๆจะล็อก อยู่ไม่อยู่
ถ่ายสอทอมารุตนะครับแล้วก็เล็กอาร์ตจะเล็กไปเกษมเอาครับ สิบเอ็ดต่อสิบสองครับมาครับเข้าขาซ้ายเสียยาวตีหัวมาเอาครับลูกนี้ครับเข้าขาเสียยาวครับ โอ้แต้มเท่าครับ สิบสองต่อสิบสอง โอ้สิบสองต่อสิบสองนะครับ สองต่อสิบสองนะครับ โอ้ ป๋าหยัดบอกเชือดคอครับ โอ้
ตอนนี้แต้มเท่าแล้วครับป๋าหยัดจะได้เปรียบที่ได้เสิร์ฟก่อนนะครับตอนนี้
แมตช์พอยต์ครั้งแรกนะครับของป๋าหยัดจุฬา สิบสองต่อสิบสองครับมาเสียยาว ป๋าหยัดเฮ้ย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  โอ้ ลูกนี้ครับ ป๋าหยัดจุฬาแตกลูกสำคัญนะครับโอ้ โอ้โห ตะวันตะวัน
ใช่ ตัวให้คน
สามช็อตเลย เอาครับ เสียยาวเกมครับลูกเดียวครับ เฮ้ยเฮ้ย เอาครับเกมไม่เกมครับเกมไม่เกมไม่เกมเฮ้ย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  โอ้ลูกนี้ลงครับ โอ้ลูกนี้ ป๋าหยัดจุฬากลับมาแพ้อีกแล้ว โอ้แปดพันบาทครับแล้วแต่คนแพ้นะครับว่าจะโอ้ออกตัวเละเทะเลย โอ้โห ครับเกมนี้ต้องบอกว่าขานอกออกตัวกันจ้าละวันนะครับ โอ้แพ้ไปด้วยสกอร์ สิบสองต่อสิบสามแต้มนะครับป๋าหยัดต้องบอกว่าแพ้อย่างน่าเจ็บปวดนะครับต้องบอกว่าแพ้อย่างน่าเจ็บปวด โอ้ต้องบอกว่าเสียดายนะครับ โอเคครับสวัสดีทุกท่านนะครับเข้ามารับชมซวยเพราะใครเทพโยเล่นเสียยาบางบอลครับผมรู้แล้ว ตัวซวยเล่นเสียยาบางบอล
ไม่แก้เราไม่แก้นะ
โอเคเราเราชนะไหม
ถ้าเราชนะไง
ก็แล้วแต่เราดิแก้กันยิ่งเข้าทางนี่
เออแกแกแกบอกว่าแล้วแต่เรา
แก้ แก้แก้เข้าทาง
ไม่แก้ไม่แก้ไม่แก้ผมไม่แก้นะเชื่อมั้ย
เออ
เส้นนี้ไม่ออกนู่น
เหลือแล้วแต่เสียโต้งอ่า
ไม่แก้นะไม่แก้นะ
เสียโต้งเอาเงินเลยโอเคครับสวัสดีนะครับสวัสดีครับ อาจารย์วิรัตสุวัฒน์ศรีบอกว่ายินดีกับผู้ชนะเป็นกำลังใจให้ผู้แพ้ครับใช่ครับโอเคสวัสดีครับ